In time, you'll see you and me together.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Suphan Marine Boat นะคะ ก็พาคุณลูกค้านะคะ มารู้จักกับเรือ YANMAR นะคะ รุ่น VF 23AZ นะคะ The Premium Sport Fishing นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเรือขนาด 23 ฟุตนะคะ เครื่องยนต์เรือเป็นเครื่องยนต์เรือดีเซลค่ะ ขนาดอยู่ที่ 66.2 กิโลวัตต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เรือที่เรียกได้ว่า High Power and Low Fuel Consumption นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าความเร็วสูงสุดของเขานะคะ อยู่ที่ 26 นอตค่ะ ที่ความเร็วรอบอยู่ที่ 3,850 RPM นะคะ ด้วยอัตราการกินน้ำมันที่แบบถ้าเราวิ่งที่ 20 น็อตเนี่ย จะใช้น้ำมันแค่ 10-15 ลิตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเรือ YANMAR มากขึ้นนะคะ ว่าเรือ YANMAR เนี่ยเป็นเรือแบบไหนนะคะ เรือ YANMAR ที่เรามานำเสนอคุณลูกค้าเป็นเรือ inboard แบบ stern drive นะคะคำว่า stern drive เนี่ยก็คือจะเป็นหางเหมือน outboard เลยค่ะ สามารถยกปรับระดับพิมพ์ได้นะคะเร่งความเร็วด้วยการยกระดับพิมพ์ขึ้นลงได้นะคะ ตัวเรือ YANMAR เองนะคะ จะมีระบบ towing นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็น towing cable นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะปรับความเร็วนะคะ ทุกๆ 100 รอบนะคะคือ 100 รอบก็จะปรับไปถึงจนถึง 3,500 รอบ อันนี้ของเรือ YANMAR เองก็เป็นระบบเคเบิลนั่นเองค่ะ สามารถปรับระดับความเร็วค่อยๆปรับทีละ 100 รอบค่ะ ตัวเรือนะคะจะเป็น hybrid chine นะคะ ซึ่งตัว hybrid chine เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนครีบนะคะ จะช่วยลดเรื่องของแรงเสียดทานของตัวเรือนะคะทำให้มีการประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตัวเรือนะคะเป็นแบบ high speed นะคะตัว V ใช้นั่นเองค่ะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นการแบบออกแบบดีไซน์มาเพื่อการขับขี่ล่องเรือเพื่อการตกปลาโดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าด้านนอกของตัวเรือกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาชมเรือกันนะคะว่าดาดฟ้าเรือเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จะเห็นได้ว่า ดาดฟ้าเรือเนี่ยก็จะกว้างกว่านะคะ มีสามารถเพิ่มที่นั่งให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องที่สำหรับเก็บไม่ว่าจะเป็นสมอเรือหรือว่าอุปกรณ์เชือกต่างๆให้ด้วยนะคะ บริเวณที่คนขับเองนะคะ ก็จะเป็นเหมือนรถเลยค่ะคุณลูกค้าเรียกได้ว่าตัวคนขับเนี่ยก็จะมีเป็นห้องเหมือนห้องคนขับเลยค่ะ แล้วก็มีตัวปัดน้ำฝนนะคะ ซึ่งตรงคนขับเองค่ะ สามารถที่จะแบบว่าเปิด ประตูด้านข้างแล้วก็ตกปลาไปได้ด้วย นี่เป็นไงนะคะเรือ YANMAR นี่เขาออกแบบมาให้สำหรับคุณลูกค้าตกปลาได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟของ starboard ไฟ port แล้วก็ตัว anchor light นะคะ ทางเราก็คือเตรียมพร้อมให้คุณลูกค้าหมดแล้วค่ะ แล้วก็แถมด้วยราวจับด้านข้างของตัว body เรือที่คนขับนะคะทำให้เราเดินได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ตัวห้องขังปลาเป็นเราก็มีด้วยนะคะนี่ ตัวเรือนะคะคุณลูกค้าสามารถเดินรอบได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนั้นด้านนี้ด้านซ้ายด้านขวานะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์มาให้เราว่าเราสามารถจะยืนตกปลาบริเวณไหนของตัวเรือก็ได้ แล้วก็มีห้องน้ำห้องนอนให้ด้วยนะคะ เรือใบเนี่ยเขาก็จะมีเรือใบอยู่ด้านหลังนะคะลูกค้าตัวท้ายเรือเนี่ยเพื่อเอาไว้รักษาตำแหน่งขณะที่เราตกปลานั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีชุดพวงมาลัยไฮดรอลิกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี gauge panel นะคะ ดูว่าความเร็วรอบเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลสวิตช์ panel นะคะ มีระบบไฟให้เรียบร้อยนะคะสามารถติด option เสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น GPS หรือจะเป็น sounder เพื่อหาปลาใต้น้ำได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรือ YANMAR ขนาด 23 ฟุตของเรานะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบายค่ะ เหมาะสำหรับการตกปลาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาเพื่อนไปด้วยหรือว่าจะไปคนเดียวนะคะ ก็สามารถตกปลาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เขาออกแบบดีไซน์มาให้คุณลูกค้าแล้วค่ะ ถ้าอยากจะเห็นตัวจริงหรือยังไงติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
Take you there. I wanna take you there.
Suphan Marine Boat ยินดีให้บริการค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Universe, universe, you.